สวัสดีครับสวนป่าคณาบิดรมันดาซ่านะครับ คันนี้ปลูกเมื่อ ราวปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ เป็น คันกลางๆนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะต่ำนิดนึงนะครับ ต้นไม้เลโตชานะครับต้นไม้ก็อยู่ประมาณหกสาม หกสี่ หกห้า หก หก เจ็ด เกือบสี่ปีแล้วครับ แต่ว่าลำต้นอะไรก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ เพราะแรง ฝนทิ้งช่วงนะครับ แต่ว่าฝนเพิ่งมาตกได้สัก ครั้งสองครั้ง สามครั้งที่แบบ แรงๆหน่อยนะครับ ก็ได้น้ำนะครับ ส่วนบริเวณนี้ก็จะทำเป็นคันดินนะครับ เป็นคันนาคันดินนะครับ ก็จะปลูกสลับคันนะครับ ช่องว่างแต่ละคันก็อยู่ประมาณ สี่ห้าเมตรประมาณห้าเมตร ต้นไม้ก็จะมี ไม้ต่างประเทศนะครับไม้ ตระกูล เดอเบเจียนะครับโรสวูดนะครับ แล้วก็ไม้ไทยนะครับ ไม้พยุงไทยนะครับ ปลูกสลับกันไปนะครับ บริเวณในสวนนะครับ พื้นที่ทั้งหมดก็ ประมาณสามไร่นะครับ สามไร่นิดๆนะ ต้นไม้ก็ โตดีครับ เริ่มสวยงามแล้วเดือนนี้เดือน กรกฎาคมครับ วันที่ สิบสามกรกฎาคมนะครับ กลับมา เดือนนี้มา กลับมาบ้านสามครั้งนะครับ มาเยี่ยม คนแก่นะครับ พ่อแม่ ต้นนี้นะครับ หักไปเมื่อ โค่นไปเมื่อ ปลายเดือนมิถุนายนนะครับ เนื่องจากตัดแต่งกิ่งครับตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้ว ก็ เกิดเชื้อรานะครับเกิดเชื้อราแล้วก็ ก็พายุฝนมาลมมานิดหนึ่งก็ ก็หักเลย ต้นเต็งครับ ลงได้ ห้าหกเดือน ก็ ผ่านแล้งมาเกือบตายครับ แตก ยอดใหม่เพราะว่า ไอ้ต้นเก่าเนี่ย สูงประมาณ สูงประมาณนี้แล้วครับ เราตายครับ เราก็เลยหักให้แตกใหม่ครับ นี่ก็จะริมบ่อเลยนะครับ คันริมบอก ต้นไม้ก็จะเริ่มเขียวขจีครับแบบนี้ เริ่มจากเดือนนี้ไปจนถึงนะครับ กรกฎาก็เขียวนะครับต้นไม้ สิงหาก็เขียว กันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรา ถึงกุมภานั่นนะครับ ต้นไม้จะเขียวถึงกุมภานะครับ พอมีนาก็เริ่มจะแรงแล้วนะครับ ดินที่นี่เป็นดินเหนียวปนทรายนะครับ ในอัตราเปอร์เซ็นต์อัตราส่วนก็อยู่ประมาณดินเหนียวก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดินทรายก็ อีกสิบเปอร์เซ็นต์ ดินไม่ค่อยสวยเขาเลยปลูกอะไรไม่ค่อยงามเนี่ยบัวนะครับ ขนาดบัวยังไม่งามเลยครับ บัวยัง แห้งแล้ง แดดร้อนมากปีนี้ ต้นไม้ตายไป ยี่สิบกว่าต้นได้ นะครับ โอเค พยุงบราซิลก็มีนะครับ มาเยี่ยมพยุงบราซิล ต้นนี้ยังไม่ตื่นเลยครับพยุงบราซิล โอเคครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ